ข้าวค่ะพี่ใช้แค่หางช้อนกินข้าว อุปกรณ์ในการเปิดดอกจะมีแค่สองอย่างเลยค่ะพี่คือหางช้อนกินข้าวกับแอลกอฮอล์นะคะหางช้อนกินข้าวแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ ให้เราทำการใช้แอลกอฮอล์ฉีดทำความสะอาดปลายหางช้อนนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดที่มือก่อนที่ว่าเราจะมาแคะหน้าก้อนนะคะ แล้วก็ทำการแคะแบบนี้ได้เลยค่ะ แคะสำลีแล้วก็เมล็ดข้าวฟ่างออกมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องแคะลึกนะคะพี่ขาไม่ต้องแคะลึกจนเกินไปนะคะ เอาแค่เมล็ดข้าวฟ่างออกก็พอค่ะพี่ หลาย ๆ คนคิดว่าหลาย ๆ คนนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ฟาร์มอาจจะมีวิธีการที่ไม่เหมือนกันนะคะ หลาย ๆ ฟาร์มและหลาย ๆ คนอาจจะมีวิธีการไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางฟาร์มเขาไม่ได้แคะเมล็ดข้าวฟ่างนะคะพี่ขาใครสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยจ้า นี่ค่ะทำการแคะไปเลย แคะแบบนี้ทุกก้อนนะคะสำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ ก็สงสัยว่าบางคนก็บอกว่าไม่ต้องแคะเม็ดข้าวฟ่าง บางคนก็บอกว่าต้องแคะเมล็ดข้าวฟ่าง ถามว่าไม่แคะได้ไหม ไม่แคะได้ค่ะพี่ แต่ถ้าไม่แคะจะเสี่ยงต่อการขึ้นรานะคะ ราจะมากินก้อนของเราง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าเมล็ดข้าวฟ่างเป็นตัวที่จะทำให้ราขึ้นนะคะ พี่ขา เป็นตัวที่จะทำให้ราขึ้นนะคะ น้องแนะนำว่าให้แคะเมล็ดข้าวฟ่างด้านในออกนะคะ หลังจากที่แคะแล้วจะเป็นลักษณะนี้วันแรกนะคะ เว้นไว้สามวันแล้วค่อยรดน้ำนะคะพี่ขา เนื่องจากก้อนเห็ดนะคะ จะทำการสมานแผลหน้าก้อนนะคะ